อาสนธิทอล์ก บิ๊กตู่ไม่โอเคคดีบอสชี้หลายเรื่องยังไม่ชัดพร้อมลุยเองหลังได้ข้อสรุปจากกรรมการตรวจสอบโอ้เนี่ย งานเข้าแล้วนะคนทำผิดศีลงานเข้าแล้วนะ คนทำผิดศีลงานเข้าแล้ว นะตอนนี้เนี่ยบิ๊กตู่เอาเองเลยนี่แหละลุยเองอย่างนี้คนอาจารย์ว่าคนไทยโชคดีอย่างนี้แหละนะประเทศไทย ก็มีผู้นำนะมีนายกรัฐมนตรีมีผู้นำที่เอาจริงเอาจังต่อความยุติธรรม นะต่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนเอาจริงเอาจังต่อกฎหมาย นะต่อความยุติธรรม นะที่มันมีอยู่ในสังคมทำให้สังคมอุ่นใจนะ มีผู้นำแบบนี้พูดตามก็จะตาม นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสในธรรมิกสูตรนะถ้ามีผู้นำที่มีคุณธรรมผู้ตามก็จะมีคุณธรรมนะต่างคนต่างมีคุณธรรมร่วมกันมันจะทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็จะมีคนที่มีความยุติธรรมช่วยกัน นะนี่มีนายกรัฐมนตรีที่มีคุณธรรม นะเอาจริงเอาจังต่อความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเอาจริงเอาจังต่อความยุติธรรมดีและมีประชาชนไทยด้วยนะช่วยกันนะประชาชนไทยก็หนุนด้วยบิ๊กตู่คนเดียวก็ไม่ไหวหรอกมีข้าราชการที่ดีด้วยมีประชาชนที่ดีด้วยช่วยกันหนุนช่วยกันแก้ในจุดที่มันไม่ดีไม่ถูกต้อง ในคนที่ไม่ดีไม่ถูกต้องก็จะถูกแก้ไข นะถูก นะแก้ไขไป นะ สิ่งดีก็ถูกส่งเสริมไปสิ่งที่ไม่ดีก็ถูกแก้ไข นะถูกลบล้างไปถูกแก้ไขไปในสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม นะพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่งามก็ถูกลบล้างไปแก้ไขไปให้มีพฤติกรรมที่ดีแทน นะอย่างนี้เป็นต้นนะดี มันเป็นอย่างนี้แหละนะคนไทยก็โชคดีอย่างนี้แหละอาจารย์ฟังแล้วก็เออสบายใจ ต้องมีผู้นำเอาจริงเอาจังนี้แหละนะต่อกฎระเบียบที่ดีงามที่ถูกต้อง ต่อความยุติธรรม ใช่มีความกล้าหาญทางจริยธรรม นะลุงตู่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมและขณะเดียวกันก็มีคนไทยช่วยหนุน คนไทยก็มีความกล้าหาญทางจริยธรรมโอ้โหอาจารย์เห็นออกมาทั้งองค์กรที่ดีๆทั้งประชาชนดีๆออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มเลยนะ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องบอสเรื่องบ่อนเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆก็ช่วยกันแก้ไข นะมีผู้นำสนับสนุน ผู้นำก็ดีสนับสนุนประชาชนประชาชนก็สนับสนุนผู้นำก็เลย ร่วมกันไปก็เลยเป็นไปได้ มันเป็นองค์รวม เป็นองค์รวมใช่เป็นองค์รวมของประชาธิปไตยเป็นองค์รวมจริงๆนี่แหละความเข้มแข็งของประชาธิปไตยในประเทศไทยอำนาจเพื่อประชาชน อำนาจความดีนี่แหละเป็นอำนาจเพื่อประชาชน นะอำนาจของประชาชนเพื่อประชาชนเป็นเช่นนี้ดีดีมากเลย นะ ไทย พี บี เอส วันแรกเริ่มล่าชื่อ ห้าหมื่น คนแก้รัฐธรรมนูญโอ้ใครเขา หนุนแก้รัฐธรรมนูญ ห้าหมื่น คน นะเนี่ย วันแรกอันนี้เรียกว่าอะไรไอรอนะ ไอรอ นะ จัดกิจกรรมล่ารายชื่อประชาชนให้ได้ ห้าหมื่น รายชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชนชูห้าข้อยกเลิกและห้าข้อแก้ไข ด้านนายจร ระบุหกปีถึงเวลาที่คนไทยต้องร่วมกันกำหนดอนาคต นะหลังอยู่ภายใต้รัฐบาลทหาร อันนี้ทีมที่เขาอยากจะ ล่ารายชื่อนะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเขาก็อ้าวทำของเขาไปก็ว่าไปทำของเขาเราก็เสนอของเราไปนะเราก็เสนอว่าเออรัฐธรรมนูญอะไรที่ควรแก้ แล้วก็เห็นว่าเออพัฒนารัฐธรรมนูญไปสู่การเอาศีลห้านะเป็นรัฐธรรมนูญนะของเราของเราก็เอาศีลห้าเป็นรัฐธรรมนูญก็เสนอไปนะเสนอทางสื่อออนไลน์ไป นะแล้วก็อ้าวลงชื่อเดี๋ยวค่อยดำเนินการอะไรอะไรต่อไปของเรา นะก็ดำเนินการกันไปเป็นลำดับลำดับ นะก็เสนอไปนะท่านจะเข้าใจไม่เข้าใจแค่ไหนก็แล้วแต่ นะทางภาครัฐภาคประชาชนท่านจะเข้าใจไม่เข้าใจแค่ไหนเราก็เสนอความจริงของเราไป พระพุทธเจ้าใช้ศีลห้าเป็น ธรรมนูญพื้นฐานของชีวิตมาแต่ไหนแต่ไรเลย และพิสูจน์มากว่า สองพันห้าร้อย ปีว่าให้ประเทศชาติอยู่เย็นเป็นสุข องค์กรบุญนิยมนะไม่ว่าจะเป็นพวทไม่ว่าจะเป็นอโศกก็ ทำตาม ทำตามพระพุทธเจ้าก็อยู่เย็นเป็นสุขดีปัญหาต่างๆน้อยนะ นี่ก็เป็นแบบของเราส่วนแบบของคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์เสนอของเขาเขาก็เสนอของเขาไปเขาเสนอแบบไหนก็นะ เอาไปพิจารณาไป นะ เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญ มีไม่ใช่เพื่อประชาชนที่แท้จริงแต่เป็นกลุ่มชนชั้นปกครองที่ได้ประโยชน์ ซึ่งสังคมทุกส่วนต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการการยกเลิกรัฐธรรมนูญในปัจจุบันเขาอันนี้ทีมของเขา ทีมที่เขาต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แต่ของเราก็ต้องการส่งเสริมเปลี่ยนแปลงก็จะแก้ก็ได้แก้ให้มี นะถ้าเรา ถ้าเราจะเห็นดีด้วยนะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงไปมีศีลห้าเราก็เห็นดีด้วยแต่ถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมีศีลห้า เราก็ไม่เห็นไม่เราก็ไม่เห็นดีด้วยเพราะไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพื่อมีศีลห้าที่สมบูรณ์ขึ้น ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะถ้าไม่มีศีลก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เสียเวลาเปล่า เสียเวลาเปล่าๆในการแก้รัฐธรรมนูญ นะถ้าไม่มีศีลห้าแต่ถ้ามีศีลห้าแก้ไปเลยแก้มีศีลห้าแก้วันนี้ยิ่งดีแก้เร็วเท่าไหร่ดีเท่านั้น ให้รัฐธรรมนูญมีศีลห้านี่แหละดีที่สุดเลย นะ อ่ะเอาละเนาะ ข่าวคราวต่างๆ ก็ สาระธรรมสาระข่าว นะก็ได้นำเสนอวันนี้ประมาณนี้ก่อนอ้าวมาฟังความคิดเห็น จากท่านผู้ชมทางบ้าน